ลาก่อนนะพิกมิเชล อ๋อสวัสดีจ้ามาบริกเข้ามาสิ สบายดีเหรอ
สวัสดีครับ
สบายดีจริงๆเหรอจ๊ะ
จริงๆฮะ
อ่าเจมี่มาเหรอ อยากดื่มไหมจ๊ะหรือจะเอาอะไรดี
โอ้ไม่ฮะขอบคุณฮะ
อ่าถ้างั้นก็เชิญตามสบายนะจ๊ะ
ครับผม
เดี๋ยวไม้ก็ควรจะลงมาแล้วล่ะนะ
ขอบคุณครับ
เชิญเลย
ฉันบินมากับพ่อคุณ ฝูง วี เอฟ ห้าสิบเอ็ด คุณก็เหมือนกับพ่อคุณนะ แต่มีดีกว่า และเลวกว่า เขามีนิสัยความรักชาติเป็นนิสัยประจำตัว
งั้นพ่อก็ทำถูกสิครับ
ใช่เขาทำถูก เพราะเหตุนี้เลยที่คุณบ้าบิน คุณพยายามที่จะพิสูจน์อะไร ใช่พ่อคุณทำถูกต้อง ฉันจะบอกความลับให้คุณรู้นะมันอาจจะทำให้ฉันพังไปก็ได้ เราได้ทำการรบที่ฉันเคยใฝ่ฝัน ข้าศึกน่ะมาเหมือนหิ่งห้อยเต็มท้องฟ้า พ่อคุณถูกยิงบาดเจ็บแต่ก็ยังสู้ต่อไปและสามารถช่วยพวกเราไว้ได้สามลำก่อนที่เขาจะตก
ทำไมผมไม่เคยได้ยินเรื่องนี้เลย
เรื่องนี้ทั้งกระโหมให้ใครรู้ไม่ได้รวมทั้งครอบครัวเพราะว่าการรบมันเกิดขึ้นผิดเส้นทางในแผนที่
ท่านอยู่ด้วยเหรอ
ฉันอยู่ด้วย คุณมีอะไรในใจอ่ะ
สิทธิที่จะเลือกครับผม
ก็ง่ายๆ ขั้นแรกพรุ่งนี้คุณกลับไปบินต่อให้จบหลักสูตรท็อปกันหรือว่า ลาออกไปซะ มันไม่น่าอับอายอะไรในเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนี่นะ
ท่านคิดว่าผมควรลาออกไหมครับ
ฉันไม่ได้ว่าอย่างนั้น ปัญหามันอยู่ที่คุณคิดว่าคุณรับผิดชอบที่กูสไตล์แล้วก็ยึดมั่นมากไป ฉันไม่มานั่งปลอบคุณหรอกนะ นักบินที่ดีน่ะจะต้องรู้จักประเมินเหตุการณ์ จึงจะเอาสิ่งที่เรียนรู้ไปใช้ประโยชน์ได้ ทั้งหมดนี่ ก็แล้วแต่คุณจะตัดสินใจเอาเอง คุณตัดสินใจเอาเองนะ คุณจะอยู่หรือจะลาออก คิดดีๆ
ผมขอประทานโทษที่มารบกวนท่านในวันอาทิตย์นะฮะ และขอบพระคุณครับที่ท่านชี้แจง
ไม่มีปัญหาโชคดีนะ บริก
ท่านทั้งหลาย
เมเวริกอยู่ไหน
อยู่ไหนก็ไม่รู้
แกรู้ไหมเขาคิดจะทำอะไร
ก็คงจะต้องฟังจากเจ้าตัวเขาเองมั้ง